สวัสดีครับ อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ จะเป็นคลิปที่สองนะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับคลิปแรกนั้น หลุดไปโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่า memory มันเต็มนะครับเพราะผมใช้กล้องราคาที่ไม่แพงอะไรเลยนะครับเพราะยังไม่มีสตางค์ที่จะลงทุนนะครับ ดังนั้นจะมาตัดต่อเลยนะครับคือใช้ใช้หลักการพวกนี้นะครับเมื่อกี้นะฮะถึงถึงถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะของอาจารย์รัตน์เนี่ยจะไม่มีหกนะครับแล้วก็มาตรงกับผมครับหกไม่มีมาสิบนะครับ หกไม่มาสิบหน่วยงวดนี้ครับ หกไม่มาครับผมจะตัดออกนะครับหก นะครับ หก นะฮะ แต่ แต่สองหกนี่ผมยังไม่ตัดออกนะครับสองหกเพราะว่า เอ่อมันชนแต้มครับนะฮะชนแต้มครับตัวนี้ ก็เลยเอาไว้นะครับ ตัดได้แล้วเหลือเหลือตัวเลขน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับตอนนี้อ้าว อันนี้คลิปที่สองนะครับก็ขลุกขลักนิดนึงนะ และจะมีเลขอะไรต่อไปมาดูนะครับ แล้วก็ในงวดนี้นะครับ หลัก หลักสิบของผมนะครับหลักสิบของผมนี่สี่ไม่น่ามานะครับ ไม่น่ามา แต่ผมจะกันไว้ให้คุณกลับนะฮะให้ท่านกลับ ซื้อกลับนะครับ นะฮะจะเหลือน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับตอนนี้ เป็นไงครับ ตัดแหลกเลยครับตอนนี้ แล้วก็มาดูอีกทีนะฮะเจ็ดเนี่ย เจ็ดเนี่ยจริงๆคือไม่ไม่น่ามาหน่วยนะเนี่ยเจ็ดไม่น่ามาหน่วยนะครับ เนี่ยเจ็ดไม่น่ามาหน่วยแต่อันนี้ผมกันไว้นะเจ็ดเจ็ดนะฮะเนี่ยเจ็ดไม่มาหน่วยคือนั้นตัวนี้ไม่ต้องตัดออกไปเลยนะครับ ครับ แล้วก็งวดนี้ห้าเจ็ดเนี่ยดังมากครับ ดังมากผมผมนึกคิดว่ามันไม่มานะฮะ แล้วก็ถ้าเจ็ดห้าเนี่ย ถ้าเจ็ดห้าเนี่ยไม่มีครับในสูตรผมไม่มีดังนั้น สูตร มีห้าเจ็ดนั้นเจ็ดมันไม่มาหลักหน่วยนะ ห้าเจ็ดผมตัดเลยครับเลขดัง เลขดังเกินไปครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับห้าแปด ห้าแปดนี่ในสูตรผมแปดไม่มาหลักหลักหน่วยนะเนี่ยแปดไม่มาหลักหน่วยเนี่ย ตัดออก เหลือน้อยลงแล้วนะครับ ตามทันไหมครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกท่านนะฮะรอรอดูสรุปนะครับแต่สรุปนี่ จะเหลือต้องตัดลงอีกรอบหนึ่งนะครับไม่สรุปนะครับ นั้นจะเหลือเลขแค่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้มีพิจารณาแปดสามนะครับ แปดสามนี่ งวดนี้ แต้มหนึ่งครับไม่มีครับตอนนี้ฮะ แปดเก้า แปดเก้านี่แต้มเจ็ด ไม่มาเลยครับ อ้าวจอดับอีก เออ จะไล่ให้ดูนะครับผม อันนี้เลขที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายคลิปนี้ก็จะได้เห็นเลขที่ผมผมตัดให้แล้วนะครับ นั้นเลขที่จะเหลือนะครับ อ่ะรวบรัดเลยนะครับเพราะว่า memory ของกล้องมันไม่เพียงพอนะครับ เก้านี่ เก้า เก้าจะมาหลักหน่วยมีมีสิทธิ์ไหม เก้าจะมาหลักหน่วยไหม จริงๆมันจะมีคือ สี่เก้านะ สี่เก้าตัวหนึ่งนะ สี่เก้าเนี่ย เนี่ยผมไปวงผิดแล้วเนี่ยต้องต้องต้องกลับใหม่นะครับสี่เก้านี่มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับแต่สองเก้าไม่มาละ มีสองเจ็ดนะฮะแต้มเก้าแต้มแปดแต้มเก้าแปดเก้าศูนย์นะครับอันนี้ ตัดออกนะครับเพราะว่าไม่ตรงแต้มเลยนะครับ ห้าหนึ่งมี ห้าหนึ่งนี่แต้มหกไม่มีครับ แต้มแปด ห้าเก้าแต้มสี่ครับไม่มีครับ ผมจะรวบรัดเลยนะครับคลิปนี้ แล้วก็มาดูเจ็ดหนึ่ง นี่นี่นี่เจ็ดหนึ่งสำคัญเหมือนกันนะฮะเจ็ดหนึ่งนี่มีแน่ครับงวดนี้มีสิทธิ์มาครับซึ่งหลายท่านอาจจะเจอเลขดับนะครับ เจ็ดสอง สองนี่แต้มเก้า แต้มสองนี่มานะมาครับ สอง เจ็ดสองสองเจ็ดใช่ไหมแล้วก็เจ็ดสามเนี่ยแต้มศูนย์ครับ เจ็ดสี่นี่แต้มหนึ่ง เจ็ดสี่แต้มหนึ่ง เจ็ดสี่แต้มหนึ่งอ๋อเลขนี้ผมคิดว่าสี่งวดนี้ เอ่อหลายท่านให้ดับ แต่ของผมสี่ยังมานะครับ เมื่อผมรักเลขเจ็ด แล้วเลขสี่ต้องมาด้วยครับ อ่าสังเกตดูนะฮะเจ็ดมี เรียงเลยนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าเนี่ยครับ งวดนี้ผมเน้นผมเน้นเลขเจ็ดนะครับเมื่อท่านสังเกตดูดีฮะเรียงกันเลยนะครับหกผมไม่เน้นเห็นไหมตัดทิ้งหมดเลย แล้วก็แปดหนึ่งแปดหนึ่งก็หลายอาจารย์ก็ให้ดับนะ ให้ดับ ให้ดับแต่ว่าหนึ่งมันมาแรงครับหนึ่งมาแรงผมผมเชื่อว่า อาจจะฉลับมาได้นะครับนี่คือเป็นการป้องกันนะครับพอหลายท่านบอกเห็นดับปั๊บก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ นั้น เลขทุกเลขต้องมีหลักการนะครับ การจะตัดทิ้งเนี่ยต้องคิดก่อนนะครับ อย่าคิดว่ามันดับแล้วมันจะดับจริงจัง อาจจะดับจริงๆ ถ้าดับไม่จริงก็หงายเงิบนะครับนั้นจะได้เลขแค่นี้นะครับผมจะนับให้ดูนะครับหนึ่งสองสามอ่าเนี่ยสี่เก้าเนี่ยผมตัดผิดไปนะสี่เก้าเอาสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดชุดครับ สิบเอ็ดชุดเหรอ เอสิบเอ็ดชุดผมทำตกหล่นตัวไหนอีกเนาะใช่ป่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ้าวสิบเอ็ดก็สิบเอ็ด ครับมีสิบเอ็ดชุดนะครับอ่ะ ท่านอาจจะอยากจะดูเต็มๆนะ มีสิบเอ็ดชุด ที่จะมานะถ้าตามหลักการแล้วนะครับมันจะมาตรงๆเลยนะครับไม่ใช่มาแบบ เนี่ยคือตามหลักตามที่สูตรผมจริงคือตรงสิบเอ็ดชุดนี้คือตรงไม่ต้องกลับนะครับแต่หลายครั้งที่ผมบอกว่าไม่กลับมันมักจะออกกลับนะมันเอาแน่นอนอะไรไม่ได้กับกับตัวเลขนะครับ ดังนั้นถ้าท่านซื้อเลขแล้วมีทุนทรัพย์นะฮะตัวที่เด่นๆที่ตามที่เห็นนะฮะคุณก็ซื้อหนักหน่อยและตัวกลับก็เบาลงหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับแต่คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะไปตัดไปเทียบอาจารย์อีกโน่นเนี่ยไปตัดถ้าคุณตัดคุณคุณไม่ศรัทธาในเลขผมคุณก็จะเสียใจครับ ผมจะบอกให้ฟังนะสถิติที่ผมจดขี้เกียจจำนะครับมันทำมาเป็นหลายปีแล้ว แต่สิบงวดหลังมาเนี่ยผมผิดแค่แค่สองงวดนะ ผมผิดแค่สองงวด ดังนั้น สถิติมันดีขนาดนี้ถ้าคุณตัดทิ้งอีกก็ถือว่าเซียนนะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณจะตัดนะครับแต่ผมผมเองนะไม่เคยตัดครับซื้อก็คือซื้อหมดซื้อทุกตัวเลยนะครับ ในเลขผมทำสรุปมาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ก็คือเนี่ยฮะเดี๋ยวเขาจะลงอีกทีนะลงในในกลุ่มอีกทีหนึ่ง แต่เลขสรุปผมจะไม่ลงในกลุ่มนะครับเลขเลขทำพิธีผมก็จะไม่ลงในกลุ่มนะครับนี่ฮะแคปเอาเลยนะครับแคปเอาหน้าจอได้เลยครับ พลดลโชคใช้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่มีสูตรใดๆร้อยเปอร์เซ็นต์ล่างชุดเต็มนะครับสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดเก้าแปดหนึ่งสี่เก้าห้าหกห้าสามก็คือตัวเมื่อกี้เองนะฮะ ซึ่งอาจจะต่างกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะต่างนิดหนึ่งมีห้าหกเนี่ย โอ้ห้าหกไม่น่าล่ะผมบอกว่ามันมีสิบ